สวัสดีครับ เรามาถึงเกมที่ 118 ครับ ต้องทำยังไงครับ ประเทศไทยที่เรารักถึงจะมีอนาคตที่สดใสภายในไม่กี่ปี ก็จะขออนุญาตเปิดประเด็นเป็นหัวข้อให้พวกเราได้ไปลองนึกต่อครับ สาระสำคัญเลยนะครับ เอาแบบตรงๆง่ายๆเลย ก็คือถ้าเกิดว่าพวกเราไม่คิดมาก บอกต่อวิดีโอนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนกับที่ผมเนี่ยกดส่งต่อ ก็จะเพิ่มความเป็นไปได้ ให้ประเทศไทยที่เรารักมีอนาคตที่สดใส ภายในเวลาไม่นานนะครับ ก็เราบอกไม่ได้หรอกว่ามันจะ เป็นไปได้เมื่อไหร่ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำกันไหม เราได้เริ่มหรือยัง มันเหมือนกับขอให้เราเริ่มต้นที่จุดสตาร์ท มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปถึงเส้นชัยเมื่อไหร่ก็เราวิ่งยังไงนะครับ ง่ายๆอย่างนั้นนะครับเรามาดูว่าทั้ง 3 หัวข้อที่อยากให้พวกเราเนี่ยไปนึกต่อจนเห็นความเป็นไปได้นะครับ แล้วก็บอกต่อวิดีโอโดยไม่คิดมาก ข้อ 1 ครับ สิ่งดีๆเกิดขึ้นได้ครับ ลองนึกเลยครับว่าคนเราเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่พิเศษมากๆ คนเราฝึกได้ สิ่งต่างๆสามารถสร้างขึ้นมาได้ คุณสมบัติของตัวคนเนี่ยสามารถสร้างขึ้นมาได้ อย่างตัวผมเนี่ยโดยลำพังแล้วเนี่ยผมเองก็จะดีได้ยาก แต่ถ้าเกิดว่าให้ ฉลาดทำให้ปัจจัยทั้งภายในภายนอก แล้วก็ทั้งปวงเนี่ย มีแรงเชียร์เนี่ย โอกาสที่จะดีขึ้น ก็ดีได้ง่าย นึกง่ายๆครับ ถ้าเกิดว่าเราอ่านหนังสือ ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่มันไม่เหมาะสม มันอาจจะแบบ เราไม่มีสมาธิพูดง่ายๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้อ่านในสภาพแวดล้อมที่จัดมาเป็นอย่างดีให้เราอ่านหนังสือ มีกลุ่มเพื่อนที่สนใจอ่านหนังสือแบบเดียวกันนะครับ มาติวกัน ถามกันตอบกัน มันก็จะดีครับ แปลว่าสังคมใหญ่ สามารถสร้างความพร้อมนะครับ ให้เกิดสภาพที่สิ่งดีๆเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่าย ง่ายขึ้นมาอีกครับ หัวข้อที่ 2 ก็คือสังคมเนี่ยมีคนที่เก่งดีและใจบุญอยู่แล้วนะครับ พร้อมที่จะทำให้สิ่งต่างดีขึ้น สมมุติว่าเราแบ่งคนออกเป็น 2 กลุ่มนะครับ ง่ายๆ ก็คือกลุ่มที่ 1 พวกที่ 1 เป็นพวกที่แบบแนวคิดท่านคาน พวกทุนกินรวบอะไรประมาณนั้นนะครับ แบบที่แบบแย่งชิงกันได้นะครับ จะสร้างสรรค์อะไรต่างๆเนี่ยให้มันเป็นส่วนรวมเนี่ย ก็ได้ยาก กลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่ง ยกตัวอย่างเจ้าของร้านชาบูชาบูนางใน ให้ไปลองดูว่าคนที่คิด ต้นคิดของร้านชาบูชาบูนางในเนี่ยท่านได้ช่วยเหลือผู้คนยังไงบ้างนะครับ ก็ให้ลองไปดู แปลว่ามีคนกลุ่มคนที่แบบ เก่งดีใจบุญอ่ะพร้อมที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่น พร้อมที่จะสร้างสิ่งดีๆเนี่ยมามอบให้กับผู้คนพี่ครับ พูดง่ายๆนะครับผมไม่พูดซับซ้อนแล้วกันก็คือแนวทางต่างๆเนี่ยมันมีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแนวทางในการคัดคนแนวทางในการสร้างสรรค์นะครับภูมิปัญญาต่างๆเนี่ยมีอยู่แล้วในเกมต่างๆทั้งหมดนะครับก็อยากให้ไปดู ต่อไปนะครับ หัวข้อที่3ก็คือ ประเทศไทยของเรามีองค์กรอิสระ ผมไม่ทราบว่ามีกี่องค์กรแต่หลายองค์กรนะครับ คิดง่ายๆว่าเราสามารถที่จะฉลาดคัดคน คือเราไม่บังคับคัดคนที่พร้อม ที่จะทำให้สิ่งต่างๆมันดีขึ้นขอแค่เริ่มนะครับอยากให้ไปลองดูนะครับซึ่งวิธีในการคัดคนเนี่ย ก็บอกไว้แล้วเช่นเดียวกันแต่ไม่เป็นไรครับไม่เกี่ยวกับว่าเราจะทราบหรือไม่นะครับขอแค่บอกต่อวิดีโอนี้ไปนะครับผมชื่อดามธีรธรรมมานุษย์ครับโอกาสมัน ก็มีครับคือมีตัวตนในประเทศไทยคือผมอยาก ใจจริงผมอยากทำมากๆอยากให้ประเทศไทยที่เรารักเนี่ยมีอนาคตที่สดใส GDP เราก็เพิ่มขึ้นนะครับ มวลรวมความสุขของเราก็เพิ่มขึ้นมันประเทศไทยดี ผมก็ได้ดีด้วยพูดตรงๆแล้วกันนะครับ ง่ายๆต่อไปครับ การที่เราฉลาดคัดคนมาโดยไม่บังคับเนี่ยเราสามารถที่จะ ตั้งองค์กรอิสระอีกหนึ่งองค์กรขึ้นมาเขาเรียกว่าสำนักงานพัฒนาประเทศ แนวคิดก็คือมันไม่เกี่ยวว่าผมต้องคิดออกไหมว่าทำยังไงสำนักงานพัฒนาประเทศถึงจะกระจายคุณค่า ไปสู่ ปวงชนชาวไทยพูดง่ายๆแล้วสร้าง สิ่งที่มีคุณค่าขึ้นมาในแผ่นดินไทยผมไม่จำเป็นต้องคิดออกครับ แต่หลายหัวดีกว่าหัวเดียวคือพวกเรานั่นแหละ ที่จะคิดออก คือพวกเราที่เก่งดีและใจบุญนั่นแหละที่มีใจมาร่วมกันนะครับจะคลอดภูมิปัญญาจะคลอดแนวคิดดีๆออกมาจะทำให้การเมืองของเราเนี่ย มีแบบดีแบบยั่งยืนนะครับจะให้สร้างฉลาดสร้างโรงเรียนที่น้องๆเนี่ยอยากไปโรงเรียน พอจบออกมาแล้วเนี่ยก็มีอนาคตพูดง่ายๆสิ่งต่างๆสิ่งดีๆเนี่ย เพิ่มขึ้นอีกมากมายนะครับพลังอำนาจของชาติ ไม่ได้มีแค่5ด้านนะครับก็มีด้านอื่นๆด้วยเนี่ย ก็จะดีขึ้นมานะครับแล้วถามว่า จะมั่นใจได้ยังไงอยากให้ไปลองดูครับ3ข้อนี้นะครับ ที่ผมทำวิดีโอทั้งหมดก็อยากให้พวกเราเนี่ย ได้มาทดลองครับทดลองแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นได้กับตัวเราเองจริงสมมุตินะครับสมมุติว่าพวกเราไม่ได้คิดมากลองเปิดไปฟังวิดีโอผมนะครับก็อยากจะบอกว่ามันอาจจะไม่สนุกเหมือนอะไรที่เราดูแล้ว เราติดตามมัน เราชอบมัน แต่มันเป็นวิดีโอที่ถ้าฟังซ้ำจดไปนึกต่อไปลองต่อเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์อย่างมากแปลว่าจะให้อยู่ดีๆเนี่ยเรากดเข้าไปฟังเสร็จแล้วเราเพลินกับมันแล้วเราอยากดูต่อมันไม่ใช่อย่างนั้นครับ คือมันเป็นประโยชน์พูดง่ายๆนะครับมันก็ไม่ได้ฟังเข้าใจยากขนาดนั้นนะครับบางทีเนี่ยอยากให้ลองฟังซ้ำจดแล้วก็ลองนึกต่อ คือถามว่าทำไมต้องไปทำ ดีไหมล่ะครับถ้าเกิดว่าประเทศไทยที่เรารักเนี่ย จะมีอนาคตที่สดใส ภายในเวลาไม่นานขึ้นอยู่กับพวกเรานะครับ จะเริ่มหรือยัง จะเริ่มวันไหน 3 สิ่งที่อยากให้ไปลองนะครับ ซึ่งผมเองก็เพิ่งเริ่มลองมกราคม 2565 ข้อที่1เนี่ย ผมจะดูว่าจะระบุนะครับว่าดีที่สุดของตอนนี้คืออะไร ก็คือสภาพเนี่ยเรายังไม่พร้อมดีหรอก บางครั้งเราอยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่แน่นอนเราตั้งใจดีแล้ว แต่บางครั้งด้วยสภาพแวดล้อมที่มันไม่เหมาะ ด้วยคนรอบข้างที่แบบอาจจะไม่ได้พร้อมที่จะส่งเสริมให้เราดีอะพูดง่ายๆ บางคนก็แบบ พ่นอารมณ์เสียใส่บ่อยๆอย่างเงี้ยพ่นคำพูดที่มันร้ายกาจเราก็รู้สึกว่า มันแย่นะ แต่ถามว่าดีที่สุดของตอนนี้ที่เราจะทำได้อะให้มันดีขึ้นอะคืออะไร ลองฝึกทำบ่อยๆครับ อันที่2ครับ มีคำอธิบายครับ มีคำอธิบายแบบง่ายๆว่าที่มันไม่ดีเพราะอะไร ที่มันดีเพราะอะไร ปัญหาคือข้อที่2นี่แหละครับ เราไม่สามารถอธิบายให้คนเนี่ยเข้าใจได้ทั้งหมด แต่อย่างน้อยสุดเราก็ อธิบายให้กับตนเองรู้ได้ ซึ่งถามว่าผมทำวิดีโอนี้ก็เพื่อครับ ก็เพื่อที่จะ ได้พบเจอกับใครสักคนนะครับ ที่ สามารถบอกกันได้ง่ายว่าอ๋อที่มันจะดีเพราะอย่างนี้นะ ที่มันไม่ดีเพราะอย่างนี้นะ สมมุติเราอยู่ร่วมห้องกับเพื่อน แล้วเราบอกไม่ได้ว่าเพื่อนรบกวนเรา หรือเพื่อนเนี่ยไม่เคยช่วยทำความสะอาดเลย มีแต่วางของเกะกะ เป็นแหล่งสะสมฝุ่น สะสมความสกปรก แต่ถ้าเราบอกไม่ได้ มันก็จะไม่นำไปสู่การแก้ไขครับ แต่ถ้าเราบอกแก่กันได้ มันก็จะช่วย จริงๆแล้วเนี่ย การที่สิ่งต่างจะดีขึ้นมันคือการปรับ มันเหมือนกับเครื่องบิน เราอยากทำให้มันดีขึ้น สมัยก่อนเป็นเครื่องบินธรรมดา แต่ทุกวันนี้เป็นเครื่องบินขับไล่ ถามว่ามันเป็นเครื่องบินขับไล่ได้ไง เพราะว่าเขานำคอมพิวเตอร์เนี่ยเข้ามาประกอบในการควบคุมเครื่องบินด้วย ช่วยให้สามารถปรับให้เครื่องบินเนี่ยไปได้เร็วขึ้น เช่นเดียวกันครับ เราไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิด แต่เราสามารถปรับได้ พัฒนาได้ เราสามารถร่วมกันปรับได้ นี่คือสิ่งสำคัญที่จะทำให้คนเราดีขึ้น จากข้อหนึ่งนะครับ เราระบุชัดเจนว่าดีที่สุดของตอนนี้ ยอดเยี่ยมที่สุดของตอนนี้ที่เราจะทำได้คืออะไร ข้อที่2 เราสามารถปรับได้ครับ โดยมีคำอธิบายง่ายๆ ซึ่งชัดเจน ปัญหาก็คือเราไม่สามารถคุยกับบางคนได้ เพราะว่าถ้าเราไปบอกเขา เขาจะโกรธเรา บางครั้งเนี่ยเขาจะหาว่าเราเรื่องมาก ผมก็เลยทำวิดีโอนี้ไป เผื่อว่าจะเจอใครสักคนที่คิดว่ามันมีช่องทางนะครับ อันที่3ครับ ก็คือการที่พวกเราเนี่ยหลังจากที่ทำ2ข้อนั้นแล้ว เราสามารถที่จะมุ่ง ให้เกิดสภาพที่ดีเนี่ยได้ง่าย เป็น ดีได้ง่าย เป็นดีขาขึ้นด้วย เป็นดียั่งยืนด้วย มันอยู่ที่เราจงใจครับ เราจงใจจะให้มันดี มันเหมือนกับสมัยก่อนเราอยู่ในถ้ำ เราบางครั้งเนี่ยเราเสี่ยงที่จะโดนสัตว์ร้าย โดนสัตว์ป่าเนี่ย พูดง่ายๆ คาบไปกิน พูดง่ายๆนะครับ แต่การที่เราเนี่ยฉลาดมาอยู่เป็นชนเผ่า มาล้อมรั้วนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยถึงแม้จะมีฝุ่น PM 2.5 แต่ก็มีคนสร้างบ้านที่ดีนะครับ ไม่ให้มีฝุ่น มีการฟอกอากาศ เช่นเดียวกันครับ คนจงใจได้ คนจงใจที่จะสร้างสิ่งต่างๆแล้วฉลาดทำให้มันง่ายได้มันคล้ายๆกับการที่ถ้าคนเราเนี่ยจะผลิตรถยนต์ด้วยมือ มันก็ยากถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเราสร้างสายพานการผลิต แบบที่มันมี ไอ้สมองกลน่ะมาร่วมด้วย แค่กดปุ่มรถยนต์ก็ออกมาแล้วคล้ายๆสมาร์ทโฟนซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ซับซ้อน แต่ทีมงานเนี่ย เขาสร้างต้นแบบที่สมบูรณ์มาแค่อันเดียวที่เหลือเนี่ยเขาให้สายพานการผลิตแล้วให้แรงงานบางส่วนเนี่ย ไปช่วยกันทำสมาร์ทโฟนสุดยอดขึ้นมา ได้แบบเป็นหลายล้านเครื่อง พูดง่ายๆนะครับมันคือสภาพที่ดีขาขึ้นดีได้ง่าย ถามว่าการที่คนเราเนี่ยไปจงใจทำข้อ1ไปร่วมทำข้อ2กับแค่บางคนทุกวันนี้ผมเป็นคนไม่พูดมากนะครับบางคนอาจจะคิดว่ายิ่งอยู่กับดามแล้วยิ่งสบายใจจะพูดจะอะไรมันก็ไม่ว่าอะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าผมมีโอกาสนะครับที่จะได้ไปร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้มันคือให้สภาพชีวิตเราดีได้ง่ายอ่ะ คือคนเรามีมือเราไม่งอมืองอเท้าอ่ะนะครับเราก็จะสามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเนี่ย ให้ดีขึ้นได้ง่ายมันขึ้นอยู่กับใจเราถามว่าพลังใจมันมาจากตรงไหนครับแน่นอนครับ มันมาจากการที่เราเนี่ย เราพยายามทำให้มันดีอ่ะให้ตอนนี้ดีที่สุดเนี่ยมันเป็นกำลังใจพื้นฐานอยู่แล้วอยากให้ไปลองครับแล้วถ้าในอนาคตนะครับเราสามารถ มาสร้างแรงเชียร์ให้กันและกันได้คนเราเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเก่งนะครับเหมือนกับที่บอกไปนะครับคนที่เก่งดีใจบุญเนี่ยไม่จำเป็นต้องว่าคนเหล่านั้นเนี่ยจะเก่งในทุกๆด้าน ความเก่งมีอยู่3ด้านครับอยากให้ไปลองนึกดูก็คือ 1. รู้ได้ดี 2. บอกได้ดี 3. ทำได้ดี รู้ได้ดีคืออะไรก็อย่างเช่นผมนี่ครับเป็นพวกที่แค่รู้ได้ดีแต่ถามว่าผมบอกได้ดีไหมก็ไม่เก่ง เหมือนที่ผมส่งวิดีโอไปแล้วพวกเราไม่ค่อยฟังกันอ่ะแปลว่าผมเนี่ยยังบอกได้ไม่ดี 3. ทำได้ดีก็คือเราสามารถทำสำเร็จอ่ะพูดง่ายๆทำได้ผมเองอ่อนด้อยทางด้านนี้ครับแต่คนเรามีความสามารถแตกต่างกันอย่างรู้ได้ดีตอนนี้ผมรู้แล้วว่าถ้าพวกเราเนี่ยไม่ทำอะไรสักอย่าง ตัวเราเองก็จะประสบปัญหานะครับ สังคมโลกรุ่นลูกหลานต่อไปอ่ะ ก็ จะมีปัญหาเราต้องมาทำอะไรสักอย่างซึ่งมันก็คือการที่เรา มาร่วมด้วยช่วยกัน แบบดีๆครับผมไม่ได้บอกว่าให้คนทุกคนในโลกนี้เนี่ยมาร่วมด้วยช่วยกันแบบดีๆแต่ผมบอกว่าเอาแค่เศษเสี้ยวเอาแค่บางส่วนที่พร้อมที่จะมาร่วมกันเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบอย่าง แบบอย่างนั้นเนี่ยจะมีภูมิปัญญาเกิดขึ้นเราสามารถนำไปผลิตตำรา ทำเป็นสื่อนะครับ เราสามารถที่จะสร้างศูนย์ฝึกหัดให้กับญาติที่สนใจ สำหรับญาติที่แบบไม่สามารถที่จะดีได้ด้วยตำราและสื่อไม่สามารถที่จะดีได้ด้วยศูนย์เราก็จัดทีมครูพร้อมปัจจัยเสริมพร้อมเครื่องมือเนี่ยไปช่วยถามว่าเราจะช่วยใครก็ช่วยคนที่พร้อม ที่จะ พอดีแล้วเนี่ย พอเดินได้คล่องแล้วเนี่ย พร้อมที่ไปช่วยเหลือคนอื่น สภาพมันเป็นอย่างนั้นครับ คิดง่ายๆ อยากให้ไปดูครับ ข้อที่ 1 อยากให้ไปดูนะครับ ข้อที่ 2 ครับ อยากให้บอกต่อวิดีโอนี้โดยไม่คิดมากนะครับ บอกไปเลยครับ ผมก็จะกดส่งต่อวิดีโอนี้ไปแบบไม่คิดมากเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอแบบถามว่าอายไหม ก็ต้องตอบว่าอายนะครับ แต่ถามว่าแล้วทำไมถึงส่งล่ะ พี่ครับ ผมอ่ะภาคเพียรพยายามนะทำมาจนถึงเกมที่ 118 แล้วนะครับ ใครที่ขี้เกียจก็อยากจะฝากว่าอย่างน้อยสุดนะครับ ก็ดูย้อนๆกลับไปสัก 2-3 เกมก็ได้ หรือถ้าขยันขึ้นมาหน่อย ก็ดูตั้งแต่เกมที่ 97 ก็จะเห็นว่ามันเป็นไปได้ครับ ถ้าเกิดว่าขี้เกียจแบบสุดๆอ่ะ อย่างน้อยสุดครับ ขอกันครับ แค่ส่งต่อวิดีโอนี้ โดยไม่คิดมากนะครับ แล้วประเทศไทยที่เรารักจะมีอนาคตที่สดใสอีกภายในเวลาไม่นานเลยนะครับ ผมไม่สามารถบอกได้ว่าภายในกี่ปีนะครับ ขึ้นอยู่กับพวกเรา ถ้าอย่างวันนี้นะครับ ใครที่ฟังวิดีโอนี้จบนะครับ แล้วกดส่งต่อ ปึ้ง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 ไปเลยนะครับ ฟังจบกดส่งต่อปึ้งปึ้งปึ้งไปเลยนะครับ แล้วก็รับรองครับ ประเทศไทยที่เรารักก็จะมีอนาคตที่สดใสแน่นอน บางครั้งนะครับ ต้องเข้าใจว่าคนที่รับวิดีโอนี้เนี่ยอาจจะดูไม่ถึงประโยคสุดท้ายนี้ว่าให้กดส่งต่อปึ้งปึ้งปึ้งไปเลยเนี่ย เราก็บอกได้ด้วยปากเปล่าไงครับ นี่กดส่งไปให้แล้ว กดส่งต่อหน่อย ประเทศไทยที่เรารักจะมีอนาคตที่สดใสภายในไม่กี่ปีพี่ครับ อยากให้มองง่ายๆ ว่านี่คือโอกาสของการทำบุญที่ง่ายมากๆ แค่กดเหมือนกับที่ผมนะครับ ผมใช้กดส่งต่อวิดีโอนี้ทางไลน์นะครับ ก็ฝากพวกเราทุกคนนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ ที่ฟังมาถึงตรงนี้ แล้วก็ที่จะเข้าใจง่ายว่าสามารถที่จะให้ประเทศไทยที่เรารักมีอนาคตที่สดใสได้ด้วยแค่การส่งต่อและบอกต่อให้ส่งต่อขอบคุณครับ